ผลที่แตกต่างกันของการเป็นโรงแรมกับสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม การเป็นโรงแรมนั้นคุณจะต้องเดินไปขอใช้อาคารเป็นโรงแรมก่อน นั่นหมายความว่าอาคารของคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบ แล้วก็รับรองจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นถึงจะไปที่อำเภอได้ เพื่อจะไปขอประกอบธุรกิจโรงแรม แต่ถ้าเป็นสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย ให้ไปที่อำเภอได้เลย หลังจากที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วนะคะ ในส่วนของใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม ถ้าเป็นโรงแรมนะคะ ผู้ประกอบการยังคงจะมีหน้าที่ที่จะต้องทำตามกฎหมายโรงแรมต่อไป โดยเฉพาะการส่งสำเนาทะเบียนผู้เข้าพัก ซึ่งปัจจุบันนี้สิ่งที่ทุกท่านต้องส่ง ไม่ว่าท่านจะเป็นโรงแรมที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็คือการส่งตมถูกไหมคะ บุคคลต่างด้าวเข้าพัก อันนั้นก็ส่งไปที่ยังตมแต่ของโรงแรมเนี่ยท่านจะต้องส่งสำเนาทะเบียนผู้เข้าพักทุกเจ็ดวัน แต่ส่งต่อเมื่อท่านได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมแล้วนะคะ ก็มีหน้าที่ต้องส่ง มีหน้าที่ต้องแต่งตั้งผู้จัดการโรงแรมอยู่นะคะ แต่สถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม ถือว่าคุณหลุดออกจากการเป็นโรงแรมได้เลย ถ้าเกิดว่ามีใครมาถามว่าท่านขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมแล้วหรือยัง ท่านแค่แสดงใบรับแจ้งสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม ศักดิ์และสีเท่ากัน
สนใจเข้าร่วมฟังสัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายการสร้างรายได้ Passive Income จากธุรกิจโฮมสเตย์คลิกด้านล่าง